มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดโมเมนต์นนกุล กอดปลอบน้องปีใหม่ ถูกชมอบอุ่นละมุนบอย ถือเป็นโมเมนต์ที่สนุกสนานกันทั่วหน้านะคะสำหรับงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทโพลิพัทที่รวมเอาเหล่าพิธีกรของแต่ละรายการในเครือไปร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง รวมไปถึงแอฟทักษอรที่ปีนี้ไม่ได้มาแค่ลูกสาว น้องปีใหม่ ไปร่วมงานนะคะ แต่ว่ายังควงนนกุลชานนท์ไปด้วยค่ะ งานนี้นนกุลแม้ว่าจะมาเป็นปีแรกแต่ก็ร่วม enjoy แล้วก็ร่วมสนุกสนานกับพิธีกรคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งช่วงหนึ่งของงานได้เห็นโมเมนต์ที่นนกุลเดินเข้ามาปลอบให้กำลังใจกับน้องปีใหม่ อย่างน่ารักแล้วก็อบอุ่นทำเอาแฟนคลับที่เห็นโมเมนต์นี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าละมุนมาก โมเมนต์นนกุลปลอบน้องปีใหม่ ถูกชมอบอุ่นละมุนบอย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ